สวัสดีค่ะ แปลกใจไหมทำไมเสื้อสีคนละสีกับเมื่อวาน <laughs> เป็นการแบบลักไก่แบบได้เนียนมาก จริงๆมันไม่เนียนหรอกนะคะพอดีเมื่อวานเนี้ยถ่ายได้แค่ตอนเดียวค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มันเย็นละ ก็เลยรีบกลับนะคะ กลับไปซักผ้าด้วยนะคะ เพราะปกติเนี่ยเสาร์อาทิตย์จะไม่ค่อยได้เข้ามาอยู่นานๆนะคะ มันมีเรื่องต้องทำ นะคะ ไม่ใช่โอ้โหทำงานนอกบ้าน งานในบ้านแบบโอ้โหเน่าหนอนอย่างเงี้ย ไม่ <laughs> ไหว บางทีเป็นกุลสตรีก็ต้องนิดนึงนะคะ งานนอกบ้านงานในบ้านต้องได้หมดนะคะ ทุกคนก็เลยต้องซักผ้ารีบกลับบ้านนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำตอนที่2ให้จบนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คือกี้จะเป็นแนวๆแบบว่า รักพี่เสียดายน้องอะ ใช่ไหม กี้บอกกับทุกคนไปแล้วว่าจริงๆอะกี้จะไม่ทำเรื่อง อยุธยาเสียกรุงแล้วนะคะ เพราะเนื่องจากว่า ช่วงเวลาปีกว่าเกือบ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราเริ่มลงพื้นที่เริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับอยุธยา นะคะ แต่ว่า อย่างกี้ก็คือมีความสนใจในเรื่องพวกนี้มาก่อนหน้านี้แล้วแหละนะคะ เราก็เหมือนหลายๆคนนะคะ ดูหนังดูละคร แล้วก็ถ้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ตรงไหนก็จะต้องไปจุ่มอยู่ตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะได้ข้อมูลหนังสือก็ต้องพยายามอ่านให้ได้มากที่สุดที่จะมากได้นะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะ ทุกคนวันนี้วันที่ 20ทุกคนคะสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้วันที่ 20 มีนาคมพุทธศักราช 2565 นะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ทุกคนที่ อยุธยาเขามีฉีดวัคซีนแบบ walk in นะคะ ที่ลานอเนกประสงค์ที่หลังวัดใหญ่นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดเข็ม3เข็ม4อะไรก็เชิญนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มีอีกนะคะ อย่างนี้ค่ะทุกคนเมื่อวานนี้นะคะ เราไปยืนโลดแล่นกันอยู่บนพระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาท ร้อนมาก <laughs> ดูเสียง ร้อนจนแบบโอ้โหสติสตังไปหมดแล้วนะคะทุกคนแต่วันนี้กี้ขอบอกก่อนนะคะ ว่าวันนี้กี้จะไม่โลดแล่นมากนะเพราะว่าไม่ไหวค่ะ คืออากาศมันร้อนนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำน้อยมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวเกิดไม่สบายขึ้นมาโอ้โหแย่เลยนะคะ มาไม่สบายเอาช่วงนี้เดี๋ยวหายยากด้วย แล้วก็จะเป็นตัวประหลาดอ่ะใครไม่รู้นึกว่าเป็นโควิดก็ไม่รู้แล้วกี้ต้องเดินทางตลอดนะคะ คืออย่างนี้ค่ะทุกคน ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเป็นวันที่19ใช่ไหม เรามีการพูดคุยกันเรื่อยเปื่อยไปแหละนะคะ เพราะเมื่อวานจริงๆแล้วกี้ไม่ได้อยากจะเข้าเนื้อหาอะไรมากมายหรอกนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราได้ทำเรื่องอยุธยาเสียกรุงเนี่ยกันไป แล้วนะคะ แล้วก็ รำลึกถึงวันที่มันตรงกับวันก็คือ7 เมษายนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำหมดแล้ว กี้จำได้ว่าที่กี้ทำรอบนั้นน่ะ กี้มาทำวันที่6มั้ง เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนวันที่ เท่าไหร่นะวันที่7ฝนมันตกหรือไงสักอย่างนึงนี่แหละประมาณนี้แหละนะคะมันเหมือนกับจะล่าไป1วันแต่ว่าเราก็ระบุลงไปในคลิปแหละว่าเป็นวันที่อยุธยาเนี่ยเขามีการบันทึกเอาไว้ว่าเราเสียกรุงวันที่7เมษายนปี2310นะคะเมื่อคืนนี้กี้ก็มีโอกาสได้เข้าไปอ่านหนังสืออีกนะคะเป็นพงศาวดารฉบับ พันจันทรุมาศนะคะเกี่ยวกับตอนสุดท้ายเลยนะคะที่เกิดการเสียกรุงนะคะคือที่กี้ไปอ่านเนี่ยเพราะกี้พยายามจะไปหาเรื่องราวของพญาพลเทพ เมื่อวานนี้นั่งดูคลิปที่ตัวเองลงไว้นะคะแล้วกี้ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวต้องมีคนมาด่ากูแน่ <laughs> ด้วยความที่เมื่อวานนี้คือแบบคุยคือส่วนใหญ่แล้วคือกี้กำลังจะมีความสุขกับการชมความสวยงามของวังหลวงไงแล้วบางทีอาจจะพูดไม่ครบนะคะเดี๋ยวอาจจะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอากี้มึงพูดผิดหรือเปล่านะคะก็เลยจะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคนว่าในเรื่องของ เหตุการณ์เสียกรุงเนี่ยนะคะเราทำกันมาต่อเนื่องยาวนานนะคะคือก่อนหน้าที่น้ำจะท่วมปีที่แล้วเนี่ยนะคะคือกี้ไปดูว่าถ้าช่วงน้ำหลากเนี่ยน้ำที่อยู่ล้อมรอบเกาะกรุงศรีของเราเนี่ยจะเป็นยังไงสุดท้ายปีที่แล้วน้ำมันดันท่วมจริงๆนะคะก็เลยได้โอกาสได้ไปทำเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะยังมีแบบว่าเพื่อนพรรคพวกเพื่อนฝูงยังบอกเลยว่ากี้มึงทำอะไรกันแน่เนี่ยมึงเป็นนักข่าวเหรอหรือว่ามึงเป็นคนอัปเดตสถานการณ์น้ำมึงไปทำเรื่องน้ำทำไมอะไรเงี้ยคือไม่ใช่เลยจะทำเรื่องเกี่ยวกับตอนที่ ข้าศึกมาล้อมเรานะคะตอนช่วงน้ำหลากก็กำลังสนุกสนานกับการทำอยู่นะคะไปมาทุกจุดนะคะที่มันมีร่องรอยที่เราจะเห็นได้ว่าเวลาน้ำขึ้นสูงเนี่ยมันขึ้นได้แค่ไหนอะไรเงี้ยไปวัดชงวัดเชิงป้อมเพชรแม่น้ำป่าสักตรงนั้นตรงนี้คลองคูขืนหน้าไปมาหมดเลยนะคะหรือแม้กระทั่งเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกก็ไปมาเหมือนกันทีนี้พอปีที่แล้วน้ำมันท่วมจริงๆไง เหตุการณ์มันก็เลยพลิกผันเพราะบ้านกี้ก็น้ำท่วมด้วย <laughs> เกิดชีวิตจริงชีวิตจริงแต่ก็ไม่มีปัญหานะคะเพราะจริงๆแล้วตรงนั้นเนี่ยสามารถเอาไปเชื่อมโยงกับ ในช่วงเวลาที่กี้ทำตอนก่อนที่เราจะเสียกรุงอ่ะคือทำทั้งในน้ำและบนบกมันไปเชื่อมต่อกันได้มันต้องหลายคนที่ติดตามอยู่อะค่ะทุกคนถึงจะรู้ว่า คือเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะเพราะว่าคือกี้พยายามจะให้มันอยู่ในลูปที่มันเป็นเรื่องราวของอยุธยาทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งกรุงศรีขึ้นมาเลยนะคะทุกคนตั้งแต่แบบพระเจ้าอู่ทองมาสร้างอยุธยาเราเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะไปจนถึงขนาดว่าวิธีการสร้างศาลหลักเมืองทำไมต้องสร้างสมัยก่อนเรามีศาลหลักเมืองนะคะสมัยอยุธยาเนี่ยเรามีนะคะแล้วเรามามีอีกทีตอนช่วงรัตนโกสินทร์นะคะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับพิธีกบบัตรนู่นนี่นั่นพิธีกบบัตรก็เคยบอกไปแล้วว่ามันเป็นพิธีชำระล้างนะคะผืนแผ่นดินให้บริสุทธิ์เพราะว่าทุกตารางนิ้วที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนมันมีเรื่องราวของคนที่ คือมันมีการตายทับถมกันมากี่ชาติกี่พันปีก็ไม่รู้อะกว่าจะมาถึงแผ่นดินที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะสร้างศาลหลักเมืองเนี่ยนะคะเขาก็ต้องมีการทำพิธีกบบัตรเป็นพิธีทางพราหมณ์เขาเรียกว่าเป็นพิธีชำระล้างผืนดินให้บริสุทธิ์นั่นเองนะคะประมาณนั้นอ่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเดินตรงกลางนะคะ อันเนี้ยคิดว่าไม่น่าจะมีตั้งแต่สมัยกรุงศรีหรอก ดูจากอิฐเนี่ยโคตรละใหม่มากอะนะคะแต่มันเป็นทางเดินที่เขาทำให้เราเดินสบายเท้าขึ้น นะคะบางทีก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์มากเดี๋ยวเขามาลื้อไม่ให้เดินนี่แย่เลยเนี่ยมันน่าจะเป็นทางเดินใหม่อะค่ะเพราะอิฐมันก็ใหม่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าสมัยก่อนนะมันอาจจะเป็นทางที่สามารถจะเดินขั้นได้ระหว่างส่วนของพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ข้างหลังกี้นี่ใช่ไหมคะกับข้างหลังกี้อีกอันหนึ่งคือนี่ตรงนี้คือสันพระมหาปราสาทที่เราไปยืนกันมาเมื่อวานใช่ไหม คือในบริเวณเขตวังหลวงเนี่ยนะคะทุกคนตรงจุดที่มันมีทางเดินเนี่ย มันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เป็นทางเดินฉนวน ที่มันเชื่อมต่อออกมาจากท้ายวัดพระศรีที่กี้มุดออกมาเมื่อกี้นะตรงอุโมงค์อะนะคะออกมาแล้วก็ จะมาผ่านตรงสวนองุ่นแล้วก็มาเชื่อมตรงกับพระที่นั่ง อะไรนะ วิหารสมเด็จปัจจุบันนี้เมื่อก่อนมันเป็นราชมังคลาภิเษกนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะอ้อมมาทางด้านนี้ค่ะอ้อมมาตรงนี้ นะตรงนี้เป็นทางเดินฉนวนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกี้ก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าตอนที่สมเด็จพระนารายณ์ท่านทรงสวรรคตเนี่ยมีข้อมูลระบุชัดเจนนะคะว่านำพระบรมศพขึ้นมาตั้งไว้ที่พระที่นั่งสุริยาตนมรินทร์นะคะก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เอาขึ้นที่ท่าฉนวนเพราะฉะนั้นไอ้ตรงท่าฉนวนนะมันก็น่าจะเป็นท่าที่มันเชื่อมต่อกับไอ้ทางฉนวนตรงนี้เพราะเมื่อก่อนตรงนี้มันมีป้อมอยู่นะคะแล้วตอนหลังเนี่ยวัดใหม่ชัยวิชิตเป็นมาสร้างทับไปแล้วไง วัดใหม่ชัยวิชิตนี่ไม่ได้มีอยู่ในช่วงของกรุงศรีนะคะทุกคนมีมาตั้งมีตอนรัตนโกสินทร์มาสร้างทีหลังแล้วมันก็สร้างทับป้อมของอยุธยาอยู่เราเลยหาป้อมไม่เจอไง <laughs> หาป้อมไม่เจอซะงั้นนะคะทุกคนอ่ะไปค่ะทุกคน กี้พยายามจะ เดินดูให้ทั่วๆนะคะแล้วเดี๋ยวจะได้หาจุดยืนแล้วก็พูดคุยกันยาวๆหน่อยนะคะ คือขอให้จบในตอนเดียวดีกว่านะคะจะได้ไม่ยืดเยื้อเกินไปเพราะว่าเราทำเรื่องพวกนี้กันไปแล้วไงคะนะคะเราทำไปแล้วแล้วเราก็ ไม่อยากทำซ้ำแซะนะคะเดี๋ยวจะไปทำเรื่องอื่นบ้างนะคะเยอะไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้นะคะทำอยุธยาวนไปวนไปเดี๋ยวหลายคนอาจจะเบื่อว่าเอาอีกแล้วมึงทำเรื่องอยุธยาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือ มันมีบางอย่างที่เราก็ยังไม่รู้อย่าง 100% ไงคะนะคะแล้วกี้เป็นประเภทถ้าไม่รู้ก็จะอยู่นั่นแหละ นะคะค้นอยู่นั่นแหละนะคะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งอะไรประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็ต้องรู้ด้วยตัวเองด้วยนะคนอื่นบอกมา ก็ฟังแหละแต่ก็ต้องมาหาดูว่ามันใช่ไหมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ ก็เมื่อวานนี้ค่ะทุกคนเราพูดถึงเรื่องอะไรนะ กี้จบไปถึงตอนที่ว่าเราชื่นชมความสวยงามของอยุธยา พูดถึงความหมายของคำว่าอยุธยาว่าแปลว่าไม่แพ้ถูกไหมคะหมายถึงดินแดนที่ ใครมาต่อรบไม่ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่สุดท้ายเนี่ย เราก็พ่ายแพ้กับทางฝั่งพม่าไงใช่ไหมคะ417 ปีเนี่ยเรา สูญสิ้นอาณาจักรแห่งกรุงศรีอยุธยาไป เป็นสัจธรรมนะคะทุกคนสัจธรรมของชีวิตนะคะ แล้วก็มันจะบอกอย่างนี้ค่ะทุกคนว่า เมื่อวานนี้เนี่ยที่มีการพูดถึงพญาพลเทพ ตรงนี้ไม่พูดไม่ได้นะคะเดี๋ยวหลายคนที่ติดตามงงตายเลยว่า กี้พูดแบบครึ่งๆกลางๆอะไรประมาณอย่างนี้นะคะคืออย่างนี้ค่ะทุกคน พระยาพลเทพเนี่ยนะคะจริงๆแล้วตำแหน่งของท่านเนี่ยนะ คิดว่าน่าจะมีตัวตนจริงๆแหละ นะคะแต่ว่าในเรื่องราวของการที่พระยาพลเทพผู้นี้เป็นผู้เปิดประตูวังให้ข้าศึกเนี่ยมันไม่มีระบุในพระราชพงศาวดารฉบับใดเลยของทางฝั่งไทย ฝั่งพม่าก็ไม่มีด้วยนะคะทั้งฝั่งไทยและฝั่งพม่าเนี่ยระบุตรงกันนะคะว่าเราเนี่ย ถูกทางฝั่งข้าศึกหรือว่าทาง ทหาร โดยผู้นำในตอนนั้นก็คือมังมหานรธาใช่ไหมกับเนเมียวที่เขาบุกมาแล้วเขามาล้อมอยุธยาเราอะแล้ว เนเมียวนี่เขาอยู่ตรงอะไรนะปากน้ำประสบ แล้วก็ทาง มังมหานรธาอยู่ที่ค่ายศรีกุกไปกันมาแล้วด้วยนะคะไปวิ่งหนีหมากันมาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแทบเอาชีวิตไม่รอด <laughs> นะคะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มีการขุดลากกำแพงใช่ไหมแล้ววันที่เราเสียกรุงเนี่ยมันก็คือวันที่ลากกำแพงมันพังถล่มลงมาหน่อยหนึ่งแค่มันพังถล่มลงมาน่ะข้าศึกก็ปีนเข้ามาได้แล้วเพราะเขาไม่ได้ขุดเราแค่รูเดียวนะคะทุกคน ขุดเหมือนแบบพวก ตัวตุ่นอะ ขุดแล้วกบไว้ขุดแล้วกบไว้ทุกคนนึกภาพออกไหมคือขุดข้างล่างแต่ว่าข้างบนเนี่ยไม่มีใครรู้ไงว่ามีการขุด นะคะซึ่งกี้ได้พูดไปแล้วว่าวันนั้นที่เราไปยืนกันตรงท้ายวังอ่ะแล้วกี้ก็ ยังคุยเลยว่าบอกกับทุกคนว่าเฮ้ย คือเราไม่รู้จริงๆเหรอว่าเขามาขุดในส่วนของ ป้อมมหาชัยหรือว่ามาขุดกำแพงวังเรา ทุกคนนึกภาพนะคะว่าจริงๆแล้วในส่วนของป้อมเนี่ยนะคะมันอยู่ห่างจากตัวพระนครก็จริงคือทุกคนนึกภาพออกไหมว่าตรงนี้เป็นวังหลวง แล้วตรงวัดสวนหลวงศพสวรรค์หรือเจดีย์พระสุริโยไทยคือวังหลังวังหน้านะคะคือวังจันทร์นะคะเสร็จแล้วเนี่ยในส่วนตรงนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนมันจะมีเป็นคลองคูขือหน้ากั้นอยู่ใช่ไหมคะทางด้านฝั่งตะวันออกนะคะตรงหน้าวังจันทร์พออ้อมไปตรงบริเวณป้อมมหาชัยอ่ะมันก็จะเป็นแม่น้ำ3จุดที่มันบรรจบกันแล้วตรงนั้นมันจะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นคลองเล็กคลองน้อยนะคะเป็นแบบเขาเรียก ทำนบหัวรอประมาณอย่างนั้นอ่ะเก้กำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะแล้วมันมาขุดไม่รู้จริงๆเหรอวะอะไรประมาณนี้คือเราก็คิดไปอะนะคะแต่ว่าพอเรานั่งฟังอาจารย์หลายๆท่านที่เขาศึกษาเรื่องพวกนี้อย่างอาจารย์สุเนศเคยพูดเรื่องพวกนี้ไว้อะนะคะว่า มันเป็นลักษณะของการทำงานที่มันประสานกันนะคะทุกคนไอ้ข้างล่างก็ขุดทุกคนนึกภาพออกไหมไอ้ข้างล่างก็ขุดไอ้ข้างบนก็ยิงถูกไหมคือณเวลานั้นนะคะทุกคนข้าศึกเนี่ย ล้อมเราหมดแล้วนะคะล้อมเราหมดแล้วนะยึดค่ายแล้วอันนี้คือช่วงเวลาที่เราจวนเจียแล้วนะคือเอาจากวันนี้วันที่20เป็นบรรทัดฐานเลยละกัน ตอนนี้เราโดนล้อมหมดแล้วนะคะทุกคนทุกจุดนะคะค่ายทุกค่ายที่อยู่ล้อมรอบเกาะทั้งหมดค่ายนี่คืออยู่นอกเกาะนะส่วนไอ้ป้อมนี่อยู่ในเกาะไงนึกภาพออกใช่ไหมค่ายเนี่ยโดนหมดแล้วทุกจุดไม่มีอันไหนเหลือแล้วนะคะมันมีอยู่จุดหนึ่งทางด้านฝั่งตะวันออกอะค่ะที่มันมีพระมหามนตรีเนี่ยเอานำกำลังออกไปแล้วก็ไล่พม่าออกไปได้แป๊บหนึ่งสุดท้ายมันก็กลับมาเติมใหม่เพราะว่ามันล้อมหมดแล้วไงทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็เลยต้องถูกอยู่ในภาวะจำยอมที่แบบว่า อดอาหารเป็นโรคระบาด นะคะแล้วก็ฆ่ากันเองอีกเพราะว่าแย่งอาหารกันแล้วเสร็จแล้วก็มีการก่อจลาจลนะคะโดยการเผา จุดไฟเผาตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นเพื่อให้เขาเรียกว่าเกิดการแบบ วุ่นวายกันอะประมาณอย่างนี้คือกี้พยายามจะนึกภาพนะคะว่า วันนี้วันที่ 20 มีนาคมใช่ไหมคะทุกคนเราเสียกรุงเนี่ยจริงๆก็คือวันที่ 7 ตามปฏิทินสากลนะคะที่นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เขามีความเชื่อถือกันแบบนั้น วันนี้เนี่ยนะคะทุกคนคือเรากำลังแย่แล้วอะนะคะแย่แบบ คือสู้ไม่ได้แล้วอะคือแพ้แน่ๆประมาณอย่างนี้นะคะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยทางพม่าทำงานเป็นลักษณะแบบเป็นทีมเวิร์กอะอย่างที่กี้บอกว่าพอเขายึดค่ายได้เนี่ยก่อหอสูงขึ้นไปทุกคนนึกภาพออกไหมยึดค่ายเสร็จก่อหอสูงทุกคนเคยเห็นหอไหมเวลาเราไปเรียน วิชาลูกเสือสามัญไม่รู้ว่าทุกคนเคยเป็นหรือเปล่ากี้เคยไปกระโดดหอนะที่ลพบุรีอ่ะที่ค่ายทหารอ่ะมันจะเป็นหอสูงๆใช่ไหมแล้วเราก็กระโดดตุ้มลงไปก็เรียกว่ากระโดดหอคือพม่ามันอยู่บนนั้นนะคะมันอยู่บนนั้นแล้วเสร็จแล้วมันก็ระดมยิงเข้ามาในเขตกำแพงวังของเราทุกคนนึกภาพออกไหมคือพอปืนใหญ่มันยิงเข้ามาข้างในไอ้ข้างล่างก็ต้องเตรียมละกูจะหลบตรงไหนอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็คงไม่มีกระจิกกระใจไปนั่งดูหรอกว่าเฮ้ยมึงจะมาขุดกูตรงไหนวะอะไรประมาณอย่างนี้แล้วเวลาขุดอ่ะเราคือเขาบอกว่ามันขุดตอนแรกๆมันขุดกลางคืนก่อน แล้วพอตอนหลังๆมันเริ่มขุดทั้งกลางวันกลางคืนแล้วไงเพราะว่ามันเริ่มเร่ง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 แล้วอ่ะทางพม่าเขามีศึกติดพันหลายที่ด้วยไงคะมันเลยเป็นเหตุผลด้วยว่า ตอนที่เขาบุกเราจนแบบว่าที่เขาทำกำแพงมันพังไปแล้วใช่ไหมแล้วเขาบุกเข้ามาในวังแล้วเนี่ยเป็นการลักษณะเหมือนเข้ามารีบมารีบไปอ่ะคือเผาหมดเลยนะคะเอาของไปแล้วก็เกณฑ์เชลยไปใช้เวลาไม่นานนะคะในการที่เกณฑ์เชลยไปแล้วก็สมบัติของอยุธยาเนี่ยนะคะทุกคนกว่าเขาจะขนกลับไปที่พม่าได้ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาเป็นปีนะก็ตอนที่เขามาล้อมเราเขาก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะคือลงมาสองทางไง เนเมียวสีหบดีเนี่ยมาทางฝั่งเชียงใหม่เลาะมาเรื่อยๆนะคะส่วนมังมหานรธาเนี่ยน่าจะใช้เส้น ก็น่าจะเป็นเส้นเดียวกับพระเจ้าอลองพญาแต่กี้จำไม่ได้ว่าเป็นเส้นอะไรนะประมาณนี้นั่นแหละประมาณนั้นแต่แล้วพอมาถึงเนี่ยก็โอบล้อมอยุธยาพร้อมกันเลยนะคะอ่ะกลับมาที่พระยาพลเทพต่อค่ะทุกคนเห็นไหมบอกแล้วถ้าเล่าเรื่องนี้ยาวนะกี่นาทีแล้วเนี่ย14 นาทีผ่านไปยังไม่ถึงพระยาพลเทพยังไม่จบ ตายตายตาย <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยอ๋อพญาพลเทพพญาพลเทพคืออย่างนี้ค่ะในเอกสารนะคะของทางฝั่งอยุธยาเรานะคะพงศาวดารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของพม่าไม่มีเรื่องการที่พญาพลเทพไปเปิดกำแพงเขาเรียกกำแพงวังให้กับข้าศึกเข้ามานะคะ เรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคือเอาจริงนะอันนี้กี้พูดแบบ กี้ว่าเราก็น่าจะมีสิทธิ์แสดงความเห็นได้อะ คือทางฝั่งเราอาจจะกลัวเสียหน้าเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเลยพูดอย่างนั้นคือในความเป็นจริงคือเราแพ้นั่นแหละเราแพ้ค่ะทุกคนเราต้องยอมรับความจริงว่าเราแพ้นะคะอย่างที่เคยบอกไว้ว่า อยุธยาเนี่ยเราไม่มีศึกใหญ่มาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ไล่ลงมาแล้วนะคะถูกไหมคะเราเกรียงไกรที่สุดเลยก็คือยุคพระนเรศวรนั่นคือที่สุดแล้วอะหลังมาจากนั้นเนี่ยพระนารายณ์เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการไม่ได้ทำศึกในเชิงออกไปฆ่าฟันกันเท่าไหร่จะเป็นลักษณะของการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศมากกว่าเราเจริญในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมต่อเนื่องยาวนานจนมาถึงพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศท่านนะคะแล้ว ทุกอย่างมันเหมือนเป็นกราฟอะค่ะทุกคนอะไรที่มันเคยขึ้นสูงสุดมันก็ต้องลงดิ่งสุดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะนะคะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าไอ้เรื่องการที่มีไส้ศึกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการพูดเพื่อเหมือนรักษาหน้าหรือเปล่านึกภาพออกไหมเหมือนประมาณว่ากูกลัวจะเสียหน้าไงกูบอกกูมีไส้ศึกอันนี้ก็เป็นความเห็นนะเพราะอันนี้ไม่ใช่ความเห็นของกี้คนเดียวด้วยนะมันมีหลายคนเคยพูดเรื่องพวกนี้เหมือนกันว่าเรื่องเรากลัวเสียหน้าเราเลยพูดไปแบบนั้นนะคะเพราะว่าข้อมูลจริงๆมันไม่มีนะคะมีอยู่แค่ ถ้อยเขาเรียกเป็นลักษณะของข้อความหนึ่งเกี่ยวกับพญาพลเทพผู้นี้พญาพลเทพคือใครคือเสนาบดี เสนาเดี๋ยวนะเสนาบดีเดี๋ยวนะ เสนาบดีเกษตร เสนาบดีเกษตราธิบดีเอ้ยไม่ใช่สิเขาไม่เรียกอย่างนี้สิ เสนา อะไรวะ <laughs> ชื่อยศก็จำไม่ได้อะไรเกษตราธิบดีนี่แหละหรือว่าเขาเรียกว่าเสนาบดีกรมนาสมัยก่อนมันจะมีเวียงวังคังนาไงประมาณนั้นใช่ไหมคือมีปกครองเป็นลักษณะเหมือนเป็นกลมๆไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยไอ้เจ้าพญาพลเทพคนนี้คือคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรอะยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนั่นแหละประมาณอย่างนั้น เขาบอกว่าเนี่ยไอ้คนนี้แหละเป็นคนที่เปิดประตูให้กับข้าศึกมีอยู่แค่ถ้อยคำเดียวประโยคเดียวนะคะในคำให้การชาวกรุงเก่า ระบุในหนังสือชัดเจนนะคะว่าพญาพลเทพผู้นี้เป็นผู้ที่มาเปิด กำแพงวังอยุธยาของเรา ส่วนเอกสารฉบับอื่นไม่มีนะคะพันจันทร์ไม่มีพระราชหัตถเลขาไม่มีหลวงประเสริฐก็คงไม่ต้องหานะคะเพราะว่าหลวงประเสริฐเนี่ย มันมีแค่ครึ่งเดียว ส่วนในครึ่งหลังเนี่ยมาชำระในสมัยพระนารายณ์ทีหลังไม่ได้มีบอกเกี่ยวกับเรื่องพญาพลเทพผู้นี้นะคะแต่ว่าเนี่ยแหละมีที่เดียวก็คือคำให้การชาวกรุงเก่า กี้ติดทุกคนเอาไว้นะคะว่าเรื่องอะไรนะคำให้การชาวกรุงเก่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาจารณัยกันใช่ไหมว่า มันเป็นอะไรมันไม่ใช่เป็นลักษณะของคำให้การของชาวกรุงเก่า 100% นะมันมีที่มาที่ไปติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนไปเดิน หายใจไม่ทันโอ้ขอบคุณแสงแดดวันนี้ไม่มีแดดมากไม่งั้นนะอาจจะต้องเป็นลมอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนคะพระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทแต่วันนี้กี้จะไม่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะ เหนื่อยเจ็บเข่า เนี่ยค่ะนี่ทุกคนกี้ให้ดูอะไร ในนี้มันมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นแอ่งๆแบบนี้ด้วย เอาไว้ทำอะไรอะ ไว้ตายแล้วไหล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  นี่ค่ะทุกคน อะไรเนี่ย <laughs> อะไรก็ไม่รู้แอ่งๆเนี่ยนะคะมันอยู่ตรงทางด้าน ปีกทางด้านซ้ายของพระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทที่เห็นสรรเพชญมหาปราสาทป่ะคือเหมือนกับข้างบนเนี่ยมันจะเป็นแบบผืนผ้าใช่ไหมแล้วพระมหากษัตริย์อยู่ข้างบน ตรงกลางๆก็จะเป็นแบบไล่ลงมาเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ใช่ไหมไอ้ส่วนข้างหลังตรงนี้มันจะเป็นท้องพระโรงเห็นป่ะทุกคนไอ้เนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีไม้กระดานปูหมดเลยนะตอนนี้มันเหลือแต่เสา แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นปีกๆออกมาอย่างเงี้ย สองข้างก็คือฝั่งนี้นะคะแล้วก็ ฝั่งกันนู้นแต่ฝั่งเนี้ยจะกว้างหน่อยนะคะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นโถงขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วเลยออกไปจากนั้นมันจะเป็นที่อยู่ของช้างเผือกที่กี้บอกว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเวลาจะเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยท่านไม่เดินนะท่านไม่ walk นะคะจะมาเดินเดินอย่างพวกเรานี่ไม่ใช่นะคะต้องมีแบบช้างต้นม้าต้นนะคะมารอรับนี่ประมาณนี้นะคะช้างต้นม้าต้นพูดกันไปแล้วใช่ไหมว่าคืออะไรไม่พูดแล้วนะ ไม่พูดแล้วต้องไปตามดูนะคะทุกคน เพราะถ้าขืนพูดทุกเรื่องเลยนะคะที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะ พูดทั้งวันก็คงไม่จบอะประมาณนี้นะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนเคลียร์ในเรื่องของพญาพลเทพนะคะเดี๋ยวหลายคนจะงงๆว่าเฮ้ยกี้ทำไมแกถึงบอกว่าไม่มีข้อมูลในเอกสารคือส่วนใหญ่แล้วเอกสารที่กี้คิดว่าเป็นเอกสารหลัก กี้จะหมายถึงพระราชพงศาวดารเป็นส่วนใหญ่นะคะ ทุกฉบับอะนะคะแล้วก็แม้กระทั่งพวก คำให้ จดหมายเหตุต่างๆอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีแบบ นึกถึงเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่แล้วหลักๆเราก็จะเน้นพงศาวดารไงนะเพราะว่ามันมีเป็นข้อความอยู่ของ ฝรั่งคนหนึ่งใช่ไหมวันนั้นกี้ฟังอันนี้กี้ไม่ได้อ่านด้วยตัวเองนะพอดีวันนั้นกี้ฟังท่านอาจารย์สุเนศคุยกับอาจารย์วีระนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องว่า มีฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นชาวอะไรนะอาร์เมเนียนอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะเขาระบุว่าเราเสียกรุงตอนช่วงที่น้ำหลากซึ่งไม่ใช่ นะคะมีนาเมษานี่น้ำไม่หลากแล้วทุกคนดูตอนนี้น้ำมันแห้งไปถึงไหนถึงกันแล้วแล้วปีนี้ร้อนมากด้วยนะคะ อ่ะตามนั้นค่ะทุกคนจบค่ะในเรื่องของพญาพลเทพนะคะเคลียร์นะคะสุดท้ายก็ตามนั้นเลยค่ะ นะคะวันนี้วันที่20มีนาคมพุทธศักราช2565นะคะย้อนกลับไปในช่วงเวลานี้ก็ใกล้เวลาที่เราจะเสียกรุงเต็มทนแล้วนะคะ20 30 31 10วัน ประมาณอีก17วันอีกครึ่งเดือน เราเริ่มแบบข้าวหนึ่งหม้อเนี่ยนะแย่งกัน20คนแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกว่า มีคนถามบอกว่าทำไมไม่สู้พม่าโอ้โห ลองอดข้าว3วันดูว่าจะสู้ได้ไหมนะคะคือบางทีนะ บางทีเวลาคนที่ศึกษาเรื่องพวกนี้นะคะหรือว่าแม้กระทั่งกี้คุยกับเพื่อนๆกี้ก็เหมือนกันบางทีมันชอบคิดว่ามันเป็นมนุษย์ต่างดาวมนุษย์อะไรนะมนุษย์แบบ adventure อ่ะเป็นซูเปอร์แมนหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้แหมเก่งเหลือเกิน <laughs> เก่งจังเลยพวกมึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนี่กี้คุยกับเพื่อนกี้นะขำๆมาประมาณแบบว่าคนมันอดอะค่ะทุกคนนะคะคนมันอด แล้วทุกคนอย่าลืมนะคะว่ามีนาเมษาเนี่ยขนาดปีเนี้ย2565เนี่ยเรายังร้อนยังจนแทบหัวจะแตก นะคะแล้วเมื่อย้อนกลับไปปี2310เราก็เป็นช่วงหน้าร้อนเหมือนกันมันอาจจะไม่ร้อนเหมือนทุกวันนี้เพราะว่าอากาศสมัยก่อนก็อาจจะไม่มีมลพิษมากขนาดนี้แต่มันก็คือร้อนอะ นึกภาพออกไหมแล้วช่วงหน้าร้อนก็เป็นช่วงที่มีโรคระบาด แล้วยิ่งถ้ามันเกิดโรคระบาดภายในวังหลวงเนี่ยนะคะ คนไม่สบายอะคุณจะไปสู้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องนึกถึงความเป็นจริงด้วยนะคะไม่ใช่พูดไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะว่าทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้แหมเก่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยยังเคยคุยเลยบอกว่าแหมถ้าพวกมึงไปอยู่ตอนสมัยกรุงศรีกูว่ากรุงไม่แตกประมาณอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแต่เพื่อนกี้ส่วนใหญ่ก็จะคุยกันได้นะคะแต่ว่าในมุมกลับกันอย่างที่บอกว่าเรื่องพวกเนี้ย เวลาพูดคุยหรือเวลาพามาอย่างเงี้ยกี้ไม่ค่อยอยากจะ คือไม่อยากจะแสดงความเห็นให้มันดูแบบ เขาเรียกอะไรว่าสุดโต่งเกินไปอะนะคะคือเรื่องราวในประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะทุกคนตราบใดที่กี้ยังอ่านหนังสือไม่หมดทุกฉบับที่กี้คิดว่ากี้ควรรู้หรือว่ายังรู้ไม่มากพอหรืออะไรเงี้ยบางทีไม่ค่อยกล้าตีความมากหรอก แต่สิ่งหนึ่งที่กี้รู้สึกได้แล้วก็มีความมั่นใจอยู่ลึกๆก็คือว่าจริงๆเรากี้มองว่าจริงๆอยุธยาก็มันถึงเวลาที่เราจะเสียกรุงจริงๆอะค่ะทุกคน นะคะถึงเวลาที่มันจะเสียกรุงจริงๆนะคะดูจากเหตุการณ์หลายๆอย่างแล้วเพราะว่า คือสมัยก่อนเนี่ยนะคะเรามีความเชื่อว่าการที่อยุธยาเป็นเกาะเมืองอะ เราได้เปรียบคู่ต่อสู้ใช่ป่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าข้าศึกเขาไม่ได้โง่ตลอดเวลานะ เขามาตีเราไม่ได้ทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยเขาก็ต้องรู้แล้วนะคะว่าทำไมถึงตีไม่ได้ แล้วพระเจ้ามังระเนี่ยนะคะทุกคนท่านเป็นกษัตริย์เลือดใหม่แม่ <laughs> กษัตริย์เลือดใหม่ พระเจ้ารองพญาเนี่ยนะคะอาจจะเป็นยุคกษัตริย์ยุคเก่าแต่ท่านก็เป็นนักรบรบอย่างเดียวอะนะคะไม่สนใจอะไรอะกูรบอย่างเดียวเอาชนะอะฆ่าได้หมดอะไม่ซีเรียสนะคะ คือเป็นนักรบอย่างสมบูรณ์จริงๆแล้วก็เป็นกษัตริย์ที่ทางพม่าเขายกย่องนะคะ แล้วก็บุเรงนองนะคะพระเจ้าบุเรงนองเนี่ย คือท่านเนี่ยจัดว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ชนะ10ทิศ อย่างที่กี้เคยพูดไปอะนะคะว่าเราเคยศึกษาประวัติศาสตร์พม่านะคะแล้วก็ไม่ใช่เราเคยศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยุธยา ทุกครั้งที่เราพูดถึงบุเรงนองเนี่ยทั้งๆที่ก็เคยมายึดเราทำให้เราเสียกรุงตอนสมัยพระเจ้าอยู่หัวจักรพรรดิเนี่ยพระมหาจักรพรรดิใช่ไหมเอาพระนเรศ